นอกเหนือคุณสมบัติที่ดียิ่งของสารสกัดจากเก้าพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติแล้ว จากปริมาณผู้ใช้จริงที่กล้ายืนยันว่าดีจริง เห็นผลจริง ทำให้โกเรจินดีเป็นที่ต้องการของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือคำยืนยันจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โกเรจินดี ที่ใช้แล้ว ดีจริง เห็นผลจริง ตั้งแต่เม็ดแรก และไม่มีผลข้างเคียง จึงทำให้ผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจแล้วต้องบอกต่อ ด้วยสูตรตำรับนี้ทำให้โกเรจินดี มีคุณสมบัติการันตีเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย โดยปรับให้ตื่นเช้าได้อย่างสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ไม่อ่อนเพลีย หรือปรับให้หลับได้สนิทตลอดคืน ช่วยคลายความเครียด ไมเกรน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ ปรับระบบอูจาง หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ไต ให้สมบูรณ์แข็งแรง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ลดอาการผื่นแพ้ โรคผิวหนังต่างๆ ปรับระบบสืบพันธุ์ ปรับฮอร์โมน และให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดี ช่วยบำรุงตับ และขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ปรับระบบการไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ความดัน หัวใจ เบาหวาน ช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมสร้างคอลลาเจน ให้ผิวขาว ใส อมชมพู เปล่งปลั่ง ลดจุดด่างดำ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจงนะคะ อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ ก็อดีตนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก่อนทานตัวโกริจินนะคะ ตัวเองก็มีอาการแบบว่าอ่อนเพลีย แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ นอนหลับไม่ค่อยสนิทอะค่ะ หลังจากที่มารู้จักโกริจิน แล้วก็ได้เริ่มทานแรกๆที่ตัวเองทานนะคะ สองเม็ดก่อนอาหารเช้าทุกวันนะคะ ประมาณ สิบกว่าวัน ก็คือรวมที่ตัวเองทานไปประมาณกล่องครึ่งอะค่ะ หลังจากทานไปตัวเองก็รู้สึกว่า คือรู้สึกสดชื่นขึ้น จากอาการที่ว่าตัวเองนอนไม่ค่อยหลับอะ คือนอนหลับสนิทขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวโกริจินอะมันจะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือดด้วยอะค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองปกติคือผิวอะจะหยาบๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอทานไประบบไหลเวียนเลือดดีก็คือรู้สึก ผิวพรรณมันดีขึ้นอะดีจากภายในสู่ภายนอกอะค่ะ ก็ ก็อยากจะฝากแนะนำสำหรับคนที่ รักสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะหาสินค้าเพื่อดูแลสุขภาพอะค่ะ แนะนำตัวโกริจินค่ะ คือถ้าสำหรับตัวเองถ้าจะให้คะแนนสินค้า สมมติว่าให้สิบคะแนนอะก็ให้คะแนนเต็มสิบอะค่ะ เพราะมันรู้สึกจากใจจริงๆว่ามันดีจริงๆอะค่ะ โกริจินดีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตะวันตันติจิรการค่ะ อายุ สี่สิบ ปีนะคะ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ เคยมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องของการเหนื่อย การหอบ หัวใจชักกระตุกอะค่ะ ตอน ตอนที่นอนหลับนะคะ ทำให้เราตื่นขึ้นมากลางดึก เนื่องจากว่า มีความเครียดเยอะค่ะ ไม่นอนคิดเยอะ คิดวกไปวนมานะคะ แล้วก็พอสะสมนานๆเข้า สองปี สามปี แล้วหมกมุ่นอยู่แต่ความทุกข์นั้น ก็เลยทำให้สุขภาพนะคะทรุดโทรม เหนื่อยง่าย หอบ แล้วก็หัวใจกระตุกตอนกลางคืนนะคะ ตัดสินใจ ลองซื้อมาทานดูนะคะ ก็ปรากฏว่าหลังจากทานไปได้สักประมาณ สองกล่องนะคะ อาการที่เคยเป็นหนักๆ อย่างเช่นเหนื่อยหอบ นอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าตื่นขึ้นมาดึกๆ เนื่องจากหัวใจมันกระตุกนะคะ มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ ทานไปประมาณสี่กล่องอะค่ะ สำหรับดิฉันสี่กล่องเนี่ย มารู้สึกตัวอีกทีอาการ หัวใจกระตุกเนี่ย ไม่มีแล้วค่ะ ส่วนเรื่องอาการเหนื่อยเนี่ยก็ก็ไม่มีนอนหลับดีขึ้นค่ะ ประทับใจมากๆ ถ้าใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ แนะนำให้ทานโกเลจินตัวนี้เลยค่ะ ฝากถึงคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพอย่างดิฉันนะคะ ลองทานดูนะคะ โกเลจินนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ